สวัสดีครับ พอดีลูกค้า ทัก inbox มาเข้ามาทางในเพจนะครับคือลูกค้าต้องการมา ประเมินหรือว่าต้องการ turn รถเก่านะครับก็คือเบื้องต้นก็คือตอนนี้เรามีบริการ เข้าไปหาลูกค้าถึงนอกสถานที่หรือว่าที่บ้านนะครับผมก็คือตอนนี้ลูกค้าทักมา inbox เรียบร้อยมีการนัดเรียบร้อยแล้วทางทีมงานจะไปหาลูกค้าที่หมู่บ้านศรีนวมินทร์นะครับ ตามมันไปครับผม ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาซอยบ้านลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าซอยบ้านลูกค้าค่อนข้างจะลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหาลูกค้าเพื่อสอบถามเส้นทางอีกที
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณพัฒนะครับ
ครับผม
ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาซอยพระมันดาแล้วนะครับผมเลี้ยวซ้ายมาเส้นทางที่คุณพัฒบอกแล้วแล้วไปยังไงต่อครับผม
อ่า โอเคครับเลี้ยวซ้ายมาครับวิ่งเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ผ่านมาเป็นทางแล้วก็มาเจอสะพานนะครับผม
ครับผม ครับ
พอเจอสะพานปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวามาครับ
อ๋อได้ครับผมโอเคครับ
ครับผมก็จะคือมาเป็นบ้าน
เดี๋ยว อ๋อแล้วมีอะไรเป็นจุดสังเกตไหมครับตรงนั้น
จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมจะมีป้ายหมู่บ้าน
ได้ครับผม ได้ครับผม
ได้ครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมโทรไปหาอีกทีนะครับผม
ได้ถ้ามาไม่ถูกยังไงโทรหาผมนะครับ
ได้ ได้ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
ครับคุณพัทตอนนี้ผมเข้ามาถึงช่วงสวนตัวเหมือนสวนสุขภาพหรือมันเหมือนสวนสนุกอะครับสวนเด็กเล่นนะครับ ครับผม
อ๋อครับผมก็ให้มองมาทางขวาเลยนะครับผม
ครับผม
มันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ตรงเข้ามาเลยครับ
อ๋อป้ายก็คือมีป้ายเลยใช่ไหมครับป้าย
ใช่ครับ
หมู่บ้านไอ้ศรีนวมินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ได้ครับผม ได้ครับผมเข้าไปลึกไหมครับผม
ได้ก็คือเลี้ยวขวาแล้วก็
มีซอยแยกอะไรไหมครับ
เลี้ยวขวาตรงเข้ามา ตรงเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วก็นิดเดียวเองครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
ได้ครับผมโอเคครับครับได้ครับผม
ไป ครับผม
ครับ ครับผมตอนนี้เรามาถึงจุดมุ่งหมายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้เจอลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรถของลูกค้าที่ต้องการประเมิน เชิญครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ
คุณพัฒน์และคุณแหม่มนะครับผม
ครับ
ใช่
ครับผม
ผม
ค่ะ
ผมบีนะครับเจ้าที่ฝ่ายประเมินรถหรือว่าตีราคาของบริษัทนะครับผม
ครับ
ค่ะ
ได้ครับผมอันนี้ขออนุญาตดูสำเนารถหน่อยครับ
อ่าโอเค
ได้ค่ะนี่เอกสารค่ะ
ครับผม ตัวนี้รถปี13นะครับ ได้ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบรถนิดนึงครับ
ได้ครับลองดูข้างในได้เลยครับเปิดดูได้เลยครับถ่าย
ได้เลยค่ะ
ครับผม
รูปได้
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงนะครับคุณลูกค้า
ได้เลยค่ะ
ครับผม ขออนุญาตคุณลูกค้า เปิดรถให้นิดนึงครับ
ได้ครับผมอันนี้ข้างในเลยนะครับเดี๋ยวลองดูเลยข้างใน
ครับผม ได้ครับผม ขออนุญาตเปิดฝาโปรงรถนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม อันนี้สอบถามคุณลูกค้านิดนึงครับราคาที่ต้องการขายอยู่ตอนนี้ราคาในใจอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวลองคุยกับคุณผู้หญิงดูเลยก็คุณผู้หญิงเขามีราคาในใจไว้อยู่แล้วอะครับผม
ครับผม อันนี้เป็นรถปี13นะ อันนี้
ราคาสูงสุดได้เท่าไหร่อะคะตอนนี้
สูงสุดปี13คุณลูกค้าออกช่วงสิทธิ์รถคันแรกไหมครับ
อ่าไม่ใช่ค่ะ
อ๋อเลยมาใช่ไหมครับอ๋อช่วงปลายแล้วอ๋อได้ครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้เบื้องต้นก็คือรถคุณลูกค้าโอเคอยู่แต่ว่าจะมีรอยเก็บ ต้องเก็บงานนิดนึงนะครับ มันจะมีช่วงเหมือนอาจจะเฉี่ยวอะไรเงี้ยนะครับตัวกันชนนี่มา แต่ไม่ได้อะไรโอ้ไม่ได้อะไรมากโอเค ราคาเบื้องต้นประเมินเดี๋ยวผมขออนุญาต ส่งงานสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวผมแจ้งแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะถ้าตรงนี้ราคาเราพอใจเราก็จะออกรถกับที่นี่ด้วยขอให้ดูเป็นราคาพิเศษให้ด้วยนะคะ
ครับผม อ๋อ ถ้าเกิดราคาโอเคก็คือคุณลูกค้าสามารถปล่อยรถเลยหรือว่าแลกรถ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพร้อมจะ turn กันเลยครับผม
ใช่ไหมครับ ได้ครับผมโอเคอันเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ ฮัลโหลครับ ครับพี่รถที่ผมส่งที่เช็คราคาไปเมื่อกี้ครับ ครับผม Vios ครับผมตัวสีขาวปี13ครับผม เป็นตัวเริ่มพี่ก็มีรอยเฉี่ยวแก้มฝั่งซ้ายนิดนึงพี่ก็คือรอยตัว เป็นกันชนสเกิร์ตอะครับ ครับโดยรวมก็รถสวยดี ครับผม ได้ครับผมครับ ราคาพิเศษตอนนี้ก็คือรับซื้อเข้าก็คือโดยเป็นรถมือสองทั่วไปคือรับซื้อเข้าในรุ่นนี้ตัวออโต้เริ่มต้นนะครับก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 250,000 นะครับก็คือ 250,000 เนี้ยถ้าเกิดคุณลูกค้าโอเคราคานี้หรือว่าติดขัดนิดนึง คุณลูกค้าหรือว่าจอง turn รถใหม่ turn กับรถใหม่นะครับก็คือแลกเปลี่ยน ก็คือตัวนี้ขาย turn กับทางบริษัทเรา เราออกรถใหม่กับทางสาขาคุณลูกค้าจะได้พิเศษก็คือเพิ่มงบหรือว่าเพิ่มตัวราคารถให้อีก 20,000 บาทก็ถ้าว่าคุณลูกค้าได้เพิ่ม เป็น 300,000 7นะครับ
270,000ใช่ไหม
270,000ครับผมก็คือได้เพิ่มอีก20,000ก็จบเลยเท่านี้ก็คือทั่วไปคุณลูกค้าได้แค่250,000นะครับ
อ่าค่ะ
ตอนนี้พิเศษเลยก็คือเป็นซื้อรถใหม่ แลกรถเก่า ประมาณนี้ก็คือแลกกัน
ได้เพิ่มอีก 20,000เลย
ได้เพิ่ม20,000ครับ
ก็คือเต็มที่สุดแล้วเนาะอันนี้
อ๋อ โอเค
ใช่ครับผมอันนี้คือเบื้องต้นก็คือราคาคือมา ก็คือผมส่งงานเรียบร้อยราคา confirm ถ้าคุณลูกค้าโอเคก็เดี๋ยวผมทำเรื่อง เอกสารไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำสัญญารถใหม่อีกทีนึงนะครับส่วนรายละเอียด
อืม
ปล่อยรถหรือว่าขายรถช่วงไหนก็คือ ลูกค้าจบราคาเรียบร้อยทำสัญญาเรียบร้อยคือแลกรถวันที่รถใหม่ลูกค้ารับลูกค้าก็เอารถเก่าไปแลกเปลี่ยน
อ๋อค่ะ
นะครับผมใช้แค่นั้นเอง โอเคเนาะพี่
ก็ได้เนาะเพราะว่าเราได้เพิ่มจากราคาเป็น20,000เนาะเราจะได้เพิ่ม
อืมก็
ครับผม
จากราคาปกติที่เราประเมินมาเนาะ
ครับผม
ก็ดีเลยค่ะถ้างั้นก็โอเคนะคะ
ได้ครับผมงั้นเดี๋ยวส่วนนี้ก็คือจบเรียบร้อยนะครับมันจะมีที่ทางไฟแนนซ์ส่งมาให้แล้วก็
อืม
ค่ะ
สำเนาตัวสำเนาเล่ม
ก็คือเราสามารถใช้รถจนถึงวันที่เราได้รับรถใหม่เลยใช่ไหมคะโอ้
นะครับ ใช่ครับผมใช่
อืม
ดีเลยเนาะ
โอเค
แต่นี้ถามนิดนึงครับคุณลูกค้าอันนี้ก็ผ่อนหมดเรียบร้อยก็คุณลูกค้าใช้เล่มนี้แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะเอกสารไม่ยุ่งยากด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
ใช
กับการ turn รถ่
ได้ครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวติดต่อทางฝ่ายขายอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวส่วนของ
โอเค ได้ค่ะ
ได้ครับ
ผมแล้วคือจบเรียบร้อยแล้วนะครับก็รออีกทีนึงก็เดี๋ยวผมตามงานจากทางฝ่ายขายแลกรถกันอีกที
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ
อืมโอเคครับผม
ได้ครับงั้นขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
ครับผมวันนี้ที่บริษัทได้ส่งเจ้าหน้าที่มาประเมินราคารถคุณลูกค้าถึงบ้าน สอบถามนิดนึงว่าความรู้สึกลูกค้าเป็นไงบ้างครับที่มีเจ้าที่มาตรวจสอบสภาพรถ โดยที่ให้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาด นะครับผมเป็นไงบ้างครับผม
ก็ดีเลยค่ะก็คือประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ประหยัดการเดินทางด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้ก็คืออ่ะเนาะต้องดูแลตัวเองในช่วง
ครับ ครับผม
ยุคโควิดก็ดีเลยที่มีเจ้าหน้าที่อะเข้ามาถึงบ้านเลยความปลอดภัยของเราก็สูงด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
ก็อยากให้เนี่ยเออมีนโยบายทางบริษัทมีนโยบายแบบเนี้ยเออมาดูรถถึงที่แล้วก็ให้บริการดีและที่สำคัญพนักงานก็บริการดีด้วยครับผม
ครับ ครับผม
ใช่แล้วก็ได้ราคาที่สูงกว่าท้องตลาด
สูงกว่าท้องตลาด
ใช่
ด้วย
แน่นอน
ก็
ใช่
ครับผม
คือราคาตามที่เราสองคนตั้งใจเอาไว้อ่า
ใช่ครับผม
ใช่
ครับผม
ก็คือง่ายคือลูกค้ามาจากช่องทางเพจเนาะที่ทักมานะครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
ครับ
บริษัทก็ได้ส่งของเจ้าหน้าที่มาดูแล
ครับ
ใช่ค่ะ
มาให้ละมาเช็ครถให้ราคาเป๊ะนะครับ
ครับผม
งั้นผมฝากคุณลูกค้านะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่หรือว่าสนใจต้องการให้ทางบริษัทเราไปประเมินราคารถ หรือว่าต้องการซื้อรถใหม่แลกรถเก่าก็ สามารถสอบถามเข้ามาในทาง inbox ได้เลยนะครับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ